แบงค์เห็นหรือเปล่า
เห็นครับพี่
เออเออ
เพลตัวเครื่องเพลย์น่าจะวางไว้ตรง
เออใช่ขยับเข้ามา
ให้มันให้มันดูเด่นนะ
เออเออ
เพราะเป็นพระเอก
เอามาสักตัวก็ได้เพราะมันมีอยู่สองตัวใช่ไหมเออ
นะ
เออ
ตัวนี้คือตัวเด่น
เออ
เอออย่างนี้ดีไหม
อ่าอ่าอ่าได้
แล้วส่วนไอ้นี่อ่ะ
นี่ก็วางเป็นประดับไว้หน่อยอ่าอ่าอ่า
เออ
เออ
เปิดฝาเปิดฝาพี่แมนเปิดฝาได้ไหมอ่า
ได้ได้ได้เออ
ไม่ไม่กลัวฝุ่นนะ
เออ
อ่าโอเคอ่าอ่าอันนี้ อ่า
อืม เห็นเห็นโลโก้ข้างหน้าไหมเออ เออ
อืม
อืม
แต่แต่ผมชอบตัวนี้มันสวย
อืม
โอเคโอ้โหวันนี้
ครับ
ก็เรียกว่าเปลี่ยนหลายแผนนะ
<laughs> ใช่เปลี่ยนหลายแผนมากเลย
เปลี่ยนหลายแผนกับ PlayStation สองพี
สอง
เอส Play สอง
ใช่ครับเออ
คนไทยเรียกสั้นๆว่า
พี เอสทู
พี ทู
พี เอส ทู
เอาจริงเหรอ
พีทู พี ทู หรือ พีเอส
บ
ทูประมาณนี้แหละ
บ้านผมเรียก Play ทู Play ทู Play สอง
ใช่ใช่ใช่ครับได้
Play สองอ่าได้หมด
ผมเรียกเพย์สอง
ได้หมดเออ
อ่าอ่าอ่าก็ต้องบอกเลยว่าคลิปนี้อาจจะยังไม่จบนะ เพราะยังไม่
อืม
ยังยังไม่พร้อมนะอ่า
อ่าแต่ว่าเอาเอาเท่าที่มีได้เออใช่เออ
เอาเท่าที่มีใช่ใช่ผมก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเริ่มรู้จัก PlayStation ยุคนี้ มากกว่ายุค
อืม
Play หนึ่งนะผมว่า
ใช่ใช่โดยเฉพาะคน
เออเออ
Gen Z ไง
อ่า
ไหมเออ
อ่าอ่า ถามเรียงเป็นรายคนเลยก็ได้อ่ะคุณแบงค์
ผมผูกผมผูกพันกับ
คุณ
Play สองมากกว่าคอนโซลคอนโซลอื่นเพราะว่ามันมันมันดูน่าเก็บแผ่นมันดูน่าเก็บ
เออ
แล้วก็มันมีกล่องมันอ่ะมันเปิดมามันมีที่เก็บเก็บ memory card ด้วย
อ่า
มันดูว่า
ใช่เหรอสมัยก่อนเก็บแผ่นแท้เลยเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
มัน
ใช่
เมื่อก่อนโอ้โห
เก็บแผ่นแท้ใช่มี
อืมอืม
ไม่ได้เก็บแผ่นก๊อป
ไม่มีแผ่นก๊อปอยู่แล้ว
โอ้โห
อืม
แหม
ใช่แล้วเครื่องอ่ะเครื่องผมก็มีเป็นสีสีแต่นี้ขายกินไปหมดแล้ว
หยามจริงๆเลย อ่าอ่า
อ๋อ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 เคยมีหลายสีด้วยเครื่อง
เออ
เป็นสีสีอ่ะเพราะมัน
โอ้ เออ
สีแดงสีน้ำเงินสี
สีชมสี
น้ำเงินน้ำเงิน
เหลือง
เออ
สีชมพู
สีเหลือง
เออเออเออ
ก็มีนะสมัยอ่าใช่
สีเหลืองสีเหลือง อ่
อ่าอ่า
อืมอืม
า
อ่าใช่ใช่พี่แมนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวมาถึงผมเกริ่นนิดนึงว่าช่วงนี้เราเรียงตามไทม์ไลน์ถูกไหม
อืมอืม
วันแรกจำหน่ายของ Play สองก็คือสี่มีนาปีสองพันนะครับที่ญี่ปุ่นก่อนที่อื่นตามมาทีหลังนะครับ
อ่า อืม อ่า อ่า
แต่ผมกว่าจะซื้อมาเล่นเนี่ยต้องรอเป็นปีๆ อ่าใช่
ปีปี ดีว่าประมาณปีเลยแหละ
ปีหรือปีกว่าประมาณเนี้ยกว่าจะได้มาเล่นนะแล้วผมจำได้ว่าตอนนั้นผมซื้อเครื่อง Play สองมาเล่นเนี่ยผมซื้อแพ็กเกจที่เป็น Gran Turismo สาม
เรียกว่าเป็นชุด bundle
ชุด bundle กับ
อ๋อ
Gran Turismo เพราะนั้นแผ่นเนี่ยผมจะได้มาพร้อมเครื่องอยู่แล้วเป็นเครื่องรุ่น
อ่า อ่า
สามหมื่นห้าพัน
อ่าเขาเรียกว่าเป็นรุ่นหลังๆแล้วอ่าอ่า
อ่า ใช่ไม่ใช่รุ่นแรกอืมอืมอืม
ไม่ใช่รุ่นแรกอ่าอ่าของคุณก๊อฟ
ผมซื้อ day one
เออ
ผมก็ซื้อเอ่อปีนั้นแหละปีที่ออกอะ
ซึ่ง อืม
ปีที่ออก
แต่น่าจะเดือนพฤษภา
อืม
อืม
ตอนนั้นรู้สึกว่าจะเอาเครื่องเพลย์หนึ่งไปขายเพื่อเอาตังค์
อ๋อ
อืม
รวบรวมมาซื้อไอ้เครื่องนี้แหละ
อืมถามหน่อยเออผมลืม
เออ
เรารู้ข่าวยังไงตอนนั้นว่าเฮ้ยเพย์สองมันจะออกอะ
หนังสือเกมเมกาเกมแม็ก
เมกา
เออเออเออ
เกมแม็กใช่ไหมเอออ่า
ผมรู้จากสื่อจากหนังสือจากหลายช่องทางเลยรู้รู้อยู่แล้วว่ามันจะออก
อ่าเพราะ เพราะพี่แมนเด็กกรุงเทพคุณก้องเด็กกรุงเทพมันอาจจะ
อืม ใช่
ใช่ใช่
ใช่
เข้าถึง
ใช่
เข้าถึงเออ
ข้อมูลได้มากกว่า อืมส่วนคุณอัพตอนนั้นยังอยู่ในไทย
ตอนนั้นเนี่ยผมกลับมาเมืองไทยแล้วก็ซื้อเป็นตัวนี้เป็นช่วงปลายๆของ Play สองแล้ว
อ๋อเป็นช่วงปลายแล้ว
อืมอืมช่วงปลาย
ใช่ใช่
ตอนนี้อ่า
เออ
ซื้อซื้อตัวเนี้ยแหละ
อ่า อืมอืมอืม
อืมอืม
แต่ไอตัวตัวตัวเนี้ยไม่มี
อืม
อืม
อ่า ของผมก็ซื้อ ซื้อพร้อม ทันทีที่รู้ว่ามัน Copy ได้
Copy ได้อ๋อ <laughs> จ้องจังหวะนี้เลยนะ
เพราะผมรอจังหวะนั้นอย่างเดียว เพราะ
<laughs> เออ
ถึงจะออกตอนนั้นเราก็ไม่ซื้อแผ่นแท้เพราะว่าตอนนั้น
อืมอืม <laughs>
ราคาแผ่นแท้เราก็รู้ว่า
สมัย
รู้
มันแพง
นั้นผมก็ซื้อแต่แผ่นก๊อป
เออ เออ
อืมใช่
ก๊อปอย่างเดียวเลย
ก็
ซื้อ
เออ
รู้โทร
ที่มาบุญครองเนี่ยแหละ
อืมอืม
ผมผมก็โทรไล่เช็คร้านที่กรุงเทพนี่แหละว่าพี่ตกลงมันก๊อปได้แล้วไหม
เออ อืมอืม เออ
เขาก็บอกว่าได้แล้วได้แล้วแต่มันมีขั้นตอนนะ
อ๋อ เออ
มันต้องอะไรแผ่นล่อแผ่นล่อ
แผ่นล่อเออ
ใช้แผ่นล่อดีดออกมาตึ้งโอ้โหตกใจมากเลย <laughs> เออสุดท้ายก็ก็ต้องเข้าวัฏจักร
เออ <laughs>
เกมที่จะต้องเล่น
อืมอืมอืมเออเออ
กับแผ่นแท้ อ่าเพราะแผ่นก๊อปมันก็ยังไม่สมบูรณ์มากตอนนั้น
อ่า
บางเกมก็เล่นไม่ค่อย
เออ
ใช่ใช่
ได้
อืมใช่ใช่
เออแล้วจากที่ผมเกริ่นเมื่อกี้ ที่คุณขันเคยถามผมว่าณวันแรกจำหน่ายเลยสี่มีนาสองพันเนี่ยมันมีเกมไหนที่ออกมาพร้อมเครื่องบ้าง
อืม
อ่าถูกไหมมันก็มีทั้งหมดเท่าที่ผมเช็ค
อืม
สี่เกมปะ
ข้อมูลมา เจ็ดเกม
เจ็ดเกมหมอ
ที่เท่าเท่าที่ผมเช็คข้อมูลนะประมาณอย่างนี้ดีกว่าซึ่งเด่นๆเลยก็คือ Street Fighter อี เอ็กซ์ สาม
อืมอืม
อืมอ่าที่เป็นโพลีกอนอ่าอ่า
นั่นแหละคือภาค ใช่เป็นภาคที่ถ้าจะ Exclusive Play สองเลยเราจะไม่เห็นภาคนี้ใน
ใช่ใช่
ผมถามหน่อยตอนนั้นเด็กกรุงเทพเขานิยมไหมกับ
เครื่องอื่นเออ
Street Fighter อี เอ็กซ์ ภาคเนี้ย
เนื่องจากมัน Exclusive Play สองคนมีเครื่องยังน้อยไงคนส่วนใหญ่มี Play หนึ่งกันไง
อ่า
และสมัยนั้น
อ่าอ่า
มันก็เลย
มันยังก๊อปไม่ได้อะ
เออ
อ่าอ่า
คนมันก็เลยไม่ค่อยเล่นกัน
ใช่
อ่าอ่า
ใช่แล้วก็อีกเกมก็คือ Ridge Racer ภาคห้า
อ่าเกมแข่งรถอ่า
อ่าที่ออกมาเป็นเป็นเอ่อแทบจะพร้อมเครื่องเลยออกมาวันเดียวกับเครื่องเลยซึ่งผมเช็คข้อมูลรู้สึกว่า
อืมอืม
Ridge Racer ห้ามันจะออกภาค Play สองก่อน Arcade อีก
แสดงว่า Ridge Racer นี้น่าจะเป็นเกมที่
เออ
เหมือนกับซีกับเพนะ
อืม
แนมโค
เพราะเพราะว่าเพหนึ่งมันออกพร้อมเครื่องไหมพี่แมน
เออ
ใช่
ใช่ Ridge Racer
ใช่ไหม พี เอสพี
เออเออเออ
ด้วยไหม
ใช่
พี เอส พี อีกใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิด
แล้วก็เพย์สามก็
อ่า
Ridge Racer เจ็ดนะ
อีกใช่ไหมเออ
เออเออเออมันจะมีที่มันเดินมาแต่ที่แน่ๆที่เช็คเนี่ย Ridge Racer ห้าเนี่ยออกวันเดียวกับที่ Play สองออกเลยเออ
อืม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 
แล้วก็อีกเกมที่ผมไปหาข้อมูลมาเล่นก็คือ Eternal Ring
อ๋อชลิง
เป็นเป็นเกมแนว Action อาร์ พี จี
อาร์ พี จี
ลองไปหาเล่นดูได้เพราะว่ามันถือว่าเป็นประวัติศาสตร์นะออกมาพร้อมเครื่องเออแล้วก็เกมอื่นๆอีกก็ไม่ไม่ค่อยดังมากเนี่ยประมาณเจ็ดเกม
อ่าอ่า อืมอืม
แล้วแล้วเกมที่มันเขียน exclusive มันเขียนว่า only for PlayStation
อืม อ่า
ตรงนี้ exclusive
อ๋อ
ส่วน
คือมันมีแล้วเหรอตอนนั้น
มีมีบางเกม
มีมี
มีมีบางเกมนะ
มีบางเกมเป็นบางเกม
เออ
เออเออเออ
ส่วนกาดิอุสสาม แล้วก็สี่เนี่ย
อืม
ผมก็ได้มา ไล่ๆกับที่ผมได้เครื่องมาเพราะนั้นที่ผมเอาเครื่องไปเล่นที่บ้านตอนแรกเนี่ยผมก็จะมีเล่นอยู่สองเกมนี้แหละเอออันเนี้ยก็ออกมาหลังจากที่เครื่องออกไม่นานเองออกมาเมษายนปีสองพัน
อืม
ก็ไล่ๆมาเลยเออ
ถามหน่อยตอนนั้นพี่แมน ซื้อเนี่ย
อืม
ติดชิปยัง
ตอนนั้นใช่ไหม
ติดแล้วดิ
รู้สึกว่าติดแล้วนะเริ่มติดแล้วผมผมจำไม่ได้ว่าซื้อมาผมซื้อเครื่องที่แปลงเรียบร้อยแล้วหรือมาแปลงทีหลังผมจำได้ไม่แม่นเท่าไหร่แต่ตอนแรกๆคือผมเล่นแผ่นแท้ก่อนก็มีก่อน
เออ อ่า อ่าเรียกว่ายังไม่ซื้อเกม
เออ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 
อ่า อ่าแล้วจำวันที่เริ่มที่จะซื้อแผ่นละร้อยหรือว่าสองร้อยตอนนั้นที่กรุงเทพ
จำได้จำได้คือหลังจาก ตรงเนี้ยแล้วก็เราก็ซื้อ พอ Silent Hill สอง ออกอ่าผมบอกนิดนึงว่าปี สองพันน่ะเนื่องจาก
เออ
Play สองออกมาต้นปีถูกไหมมันจะมีเกมที่ออกมาปลายปี
อ่า อืมอืม
สองพันก็อยู่พอสมควรแต่ยังไม่ค่อยมีเกมใหญ่ๆ
อ่า
เกมที่ออกในปีเดียวกับที่ Play สองออกปี สองพัน นั้นเท่าที่ผมเช็คมาก็มี Tekken Tag Tournament Dead or Alive สองเงี้ย
อ่าเป็นเกมภาคต่อ
เออ ใช่เออภาคต่อแล้วก็
เออ
Dynasty Warrior ภาคสองประมาณนี้เออเกมเกมชื่อดังอ่ะส่วนใหญ่มันจะข้ามปีแล้วคือปีสองพันหนึ่ง
อืม อืม
ถึงจะมาอย่างเช่น Final สิบ เนี่ย Silent Hill สองเนี่ยภาคต่อ Silent Hill สอง Devil May Cry ภาคแรกเนี่ยเนี่ยจะมาปีสองพันหนึ่งหมดเลย
อ่าอ่า อ่าอ่า หลังจากนั้นอ่าอ่า
หลังจากนั้นเออ
คนกล้องเล่นเกมแรก ของเครื่องเพลย์ เกมอะไรจำได้ไหมตอนนั้น
อืม
โอเค
ผมว่าจำไม่ได้เนี่ย
จำไม่ได้
จำไม่ได้ใช่ไหมอืม
เออ ผมก็จำไม่ได้นะวันที่ผมซื้อมาพร้อมกับแผ่นก๊อปอ่ะ
เนี่ยเนี่ยผม จำไม่ได้ว่าเล่นเกมอะไรแต่ผมเนื่องจากผมเล่นแผ่นแท้ผมก็เลยจำได้เออ
มันเป็นเกมแอคชั่นอ่ะ
เออ
ผมมีเอ็ม
แต่มันไม่ดังอ่ะ
วี ซี
เออเป็น
เออ
แต่จำ
เป็นเกม
เอ็ม วี ซี
แต่
แบบกะโหลก
สอง
จะจะ
กะลาแต่
แต่จำชื่อไม่
เออเออ
แต่เราแต่เราอยากจะรู้ศักยภาพของเครื่อง
ได้
อืมอืม
ว่ามันจะ เจ๋งขนาดไหน
เออ
รู้สึกว่าจะเป็นเกมแนว shooting ด้วยผมเอามาเกมหนึ่งไม่รู้เกมอะไร
อ๋อดีเลย ให้ผมเดาไหม
เออ
มันมีเกม shooting เกมหนึ่งเป็นเกมดีซึ่งออกปี สองพัน ปีเดียวกับที่ Play สองออกเลยแต่อาจจะหลังหลายเดือนไงชื่อเกม
เออ อ่า
Silpheed
ต้องต้องเห็นต้องเห็นเออเออเออใช่
The Lost Planet สนุกฮะเกมนี้เออเป็นเกมยิงฮะ
อืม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 เออเออ
จำไม่ได้
แผ่นแผ่นแท้น่าจะแพงเดี๋ยวคุณต้องลองไปหาได้เออ
เออเออแต่คุณอัพจำไม่ได้แน่
Silpheed
ผมเล่นซูเปอร์บอท
เออ Super Robot
อ๋อ แต่คุณกัฟมาในยุคที่
นี่ในยุค Slim ละ
ยุคสลิมแล้วไงใช่ไหม
เออ
ใช่ไหมฮะอ่าอ่า
เออเออ
ยุคนั้นยุคสลิมมันเกมมาออกเยอะแล้ว
เออเออเออ
อืมอืมอืม
แต่มาทุกคนซื้อที่กรุงเทพกันหมดเลย
ผมผมก็
ใช่ซื้อกรุงเทพเออ
ผมญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเออ
M เอ็มวี ซี
อ่า
อืม
Marvel Capcom อ่า เอ็ม วี ซี อ่ะ
อืมอืม
ภาคหนึ่งภาคหนึ่งอ่ะ
ภาคสอง
อ๋อ
มีมีมี
เออเออมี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 ภาค
มีเหรอห้าสอง
มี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 
สองเออ
เดี๋ยว
มี
มี
อ่า
ผมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู
อ่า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 
เออเออ
อืม
อืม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 
แล้วก็มี Tekken Tekken Collab
อืมอืมอืม
Collab อะไรวะเอ่อ Tek Street Fighter ใช่ป่ะ
อืม
ยังมั่ง
เอสเอ็น เค
ยังยัง
เอส เอ็น เค vs Street Fighter มีอยู่
อ่าแต่น่าจะยุคปลายแล้วมั้งใช่ไหม
เออเออเออ
ยุคปลายยุคปลาย
อืม
ยุคปลาย
ใช่
อืมอืมอืม
เออยุคปลายเออ
แล้วก็มี Crash Bandicoot
เออ
อ่าแค Crash Bandicoot ภาคของ Play สองภาคแรกก็ออกมารู้สึกจะปี สองพันหนึ่งละสองพันหนึ่งละเออ
ใช่
อืม
ปลายปีแล้วก็ ดังชื่อเกมชื่อดังๆก็ Buddy Law ภาคสาม
โอเบอร์ที่รอน่าสนุก
ใช่อันนั้นก็ออกปีสองพันหนึ่ง
อ่า ใช่ก็เป็นเกม fighting ที่คนตามมาตั้งแต่เพย์หนึ่งใช่ไหมใช่ไหมอ่า
อ่า ใช่ ใช่นะเออแล้วก็ภาคแรกบน
อ่า
Play Play สองก็คือ Buddy Law สามไงเออ
อืมอืม
แล้วก็มันจะมี Fatal Frame Fatal Frame ภาคหนึ่งเออ
ผมเล่นภาคหนึ่งกับสอง
เออภาคหนึ่งนี่แหละก็ออกมา Play สองปีสองศูนย์ศูนย์หนึ่งปลายปีเออแล้วก็ Time Crisis
อ่า
ภาคแรกของบน Play สองก็คือ Time Crisis สอง
อืม
อืม
นี่
อ่าที่เล่นสองคน
อะไร
นี่หนุกนี่
ใช่
นะ
หนุกนี่หนุก
ใช่อันนี้ออกปีสองศูนย์ศูนย์หนึ่งซึ่ง
อ่า
ถ้าจะเล่นให้สนุก Time Crisis มันก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมนี่
สองคน
จอยโยกอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวไม่ใช่จอยโยกจอย
นี่เตรียมแล้ว ไม่ใช่จอยโยกครับอ่าดูจอยปืนนี
<laughs> จอยปืนอ่ากันคอน่อ่ากันคอน
กันคอน
ว้าว
อ่าอ่าแต่ตอนนั้นผมจำได้ว่ามันจะมีของเทียบ
นี่
มี
มีของ
อ่า
มีมีมี
เทียมมีของเทียม
ใช่ใช่มีของเทียบ
มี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 ของเทียบ
เห็นไหมว่าบางทีจะออกมาบันเป็นแพ็กเกจครับ bundle กับเกมเลยเห็นไหมเออแต่อันนี้อันนี้เดี่ยวแน่นอนเป็นเดี่ยวใช่
อ่าอ่า นี้ขายเดี่ยวขายแยก
มี
ใช่
ขายแยก
งานกล่องด้วย
เออ อืมซึ่งถ้าเล่น Time Crisis ซึ่งภาคบน Play สองก็มีอย่างเช่น Time Crisis สอง Time Crisis สาม Crisis Zone เงี้ย
อืม
โดยใช้จอยปืนนี่ยิงมันมากนะต้องรัวแหลกเลยไม่งั้นไม่ทันเนี่ยเออพูดง่าย
อ่า ถ้า ถ้าพูดถึงอ่ะเกมในยุคนั้นอ่ะของเพย์สองภาพกราฟิกมันสู้เกมตู้อาร์เคดได้แล้วใช่ไหม
อ่ะ อืม โอ้ยใกล้เคียงฮะถึงใกล้
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใกล้เคียงแล้วนะอ่าอ่า
เคียงมากใช่ใช่ถือว่าได้เลยฮะได้เลยอืม
อืมอืม
เพียงแต่ว่าอุปกรณ์จอยปืนของ GunCon เนี่ยเมื่อเทียบกับจอยปืนของตู้ยังสู้ไม่ได้ครับเพราะนี้กดมากๆแป๊บเดียวมันไปแล้วฮะไกลปืน
อ๋อไกลแบบค้างหรือว่าเออ
ค้างค้างหรือว่าอาจจะหักเลยเนี่ยเออ
อืมอืมอืม
มันจะไม่ทนเหมือนของตู้เกม
อ่าใช่ใช่ก็เรียกว่ามีเกมดีๆออกมาให้ทุกคนได้รู้จักจนมาถึงวันนี้นะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่เยอะเลยฮะ
เออเพราะบางคนเนี่ยเป็นเกมภาคต่อกันเลยนะนะ Silent Hill
อืมอืม
ก็มาจนถึงวันนี้
อ่าเออ Grand Theft Auto ภาคแรกบน Play สองก็คือ Grand Theft Auto สาม จี ที เอ สามเออ
อ่าแล้วก็ภาค
โอ้โห
เสริมต่างๆออกมาเยอะแยะ
ออกมาตามหลังเพียบเลย
Vice City ต่างๆเออใช่ใช่
Vice City San Andreas เห็นไหมเออ
แล้วก็มีเนี่ยที่ผมรู้ว่าเอ่อเพย์สองเวอร์ชันอเมริกาเกมจะแพงกว่าเวอร์ชันญี่ปุ่น
อืม อืม อืมอืม
ราคา
และราคาใช่
อืม
ราคาขายตอนนั้นเลยไหม
อย่าง อ่า
หรือว่าไม่
ราคามันจะสูสีกัน
อ่า
อย่าง
อืม
อ่า
เอ็น บี เอ Baller อย่างเงี้ยที่ญี่ปุ่นมันมันก็มีแหละแต่เวอร์ชัน
อ่า
อืม
อเมริกาจะแพงกว่า
อ่าอ่า
อืมอืม
อืม
ยู เอส แพงกว่า
เฮ้ยแต่ตอนนั้นเครื่องมันล็อกโซนนะล็อกล็อกเลยนะ
เออ
แสดงว่า
อันนี้คืออันเนี้ยก็คืออย่างโซนเนี้ยเป็นโซนญี่ปุ่น
อืมอืม
อ่า
น่าจะเล่นโซนอเมริกาไม่ได้
เออ
ไอเนี้ยอเมริกาแพง
ถ้ามีเพื่อนเอาแผ่นอเมริกา
อืม
ยู เอส มาใส่ปุ๊บอ๋อเพราะว่ามันเป็น
อืม
ดี วี ดี
ใช่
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 ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ตัวนี้อย่าลืม
อ่า มันเล่น
ไฮไลท์มัน
เออไฮไลท์อ่ะอีกอย่างนึงอ่ะผมผมลืมพูดจุดนี้ไปว่าเป็นจุดสำคัญว่าทุกคนรู้ข้อมูลมาอยู่แล้วว่า
อ่า
best selling console all time เลยอ่ะ
อืม
คอนโซลที่ขายดีสุด
ตอนนี้
ก็คือ Play สอง
มันคือยังไม่มีใคร
หนึ่งร้อยหกสิบล้านเครื่องตัวเลขคร่าวๆยังไม่มีใครลบได้
ยังไม่มีใคร ล้ม อ่า
เออเพราะว่ามันก็คงเป็นตัวเลขที่รวมทั้งรุ่นอ้วนรุ่น slim อะไรทั้งหมดแหละ
อ่า
อ่า
เออ
ทุกโมเดลอ่า
อ่า
เออร้อยหกสิบล้านเครื่องยังไม่มีอันไหนลบได้หลายคนก็หาเหตุผลนะว่าเฮ้ยเพราะอะไร
อืม
แต่ผมไปดูคร่าวๆว่าอย่าลืมว่าอันนี้มันเป็นคอนโซลตัวแรกที่มันเล่นมัลติมีเดียได้เต็มรูปแบบจริงๆก็คือเล่นแผ่นหนังแผ่นคอนเสิร์ตได้ด้วยมากกว่าการแฟนแฟนแฟนเพลงแผ่นเพลงไง
แผ่นเพลง แผ่นเพลงแผ่นเพลงก็เล่นได้
ใช่
ดี วี ดี
เพราะว่าสมัยก่อนเราเล่นเพลงหนึ่งเราเล่น
ซีดี
Saturn อ่ะบางทีมันก็เอาแผ่นเพลงมาเปิดฟังได้แต่มันยัง
เฮ้ย คุณก้องยังมีแผ่นที่มันแถมมากับเครื่องไหม
อืม
มันจะมีแผ่น demo ให้นะ
อืมอืมอืม
มันมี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 ใช่แต่
ใช่ไหมอ่าพี่แมนจำ
เออ
ว่า
จำนะ
เออใช่
ต้องไปดูในกล่องว่ามี
เออใช่
เออ
หรือเปล่า
เพราะว่าไอ้นั่นแหละแผ่นนั่นแหละมันคือแผ่นล่อ
อ๋อ
แผ่นลอก
เออ ในบ้านเราเนี่ย
อืม
มันบูมสุดขีดเนี่ย คือเกมอะไรที่แบบเรียกกระแสคน เข้ามา
ผมว่านะวินนิ่ง
ตระกูลตระกูลวินนิ่งตอนนั้นมันชื่อ
เออ
วินนิ่ง
ใช้ชื่อ Pro Evolution Soccer แล้วซึ่งออกมาภาคต่อเยอะเลย
ใช่ใช่
อ่าอืมแต่เกมแอคชั่นก็มีนะ
เออ อืมอืม
ที่ผมเห็นอยู่ตรงนี้พี่แมน
อ่านี่ไง
Devil May Cry
Devil May Cry ซึ่ง ผมผ่านมาแน่นอนตอนนั้นที่เล่นคุณขันก็เล่น
ใช่
อ่า
ต้องยอมเล่นแผ่นแท้ตอนนั้น
เออ
ภาคแรกมันมาก
อืมเนี่ยภาคนี้เออหลายคนผมถามหลายปากละบอกมาเลยว่าภาคแรกดีกว่าภาคสองสนุกกว่าจริงใช่ไหม
เออมันก็จริงแหละแต่ว่ามันต้องเล่นต่อเนื่อง
เออเออ เออเล่นต่อเนื่องไหม
ใช่
อืม
แต่ผมถามความรู้สึกนะ เล่นครั้งแรกอะเกมเนี้ยผมเชื่อว่าพี่แมนก็เล่น
เล่นอืม
คุณก้องเล่น
เออ
คุณอัพแบบนี้สัมผัสนะ
ผมเล่น
เล่น ต้องเอาในยุคนั้นนะอย่ามาเล่นตอนเพเพสี่เพห้านะ
เออเออ อ่าเล่นยุคนั้นเออ
ภาพมันแบบโอ้โหเป็นยังไง
สุดยอดอะ
เฮ้ยสุดยอดเลย
หวย
นะ
หวยสุดเลยอ่ะ
ก่อนผมจะซื้อผมเดินผ่านเห็นร้านเกมเปิดก็ว้าวแล้วอยากเล่นแล้วเออถึงขั้นนั้นเลยเออ
ซาวนี่ผมบอกโอ้โหซาวดนตรีแบบมันเป็นแนวอะไรถ้าซาวดนตรีพี่แมนพี่แมนฟัง
ใช่
แนวล็อกอ่ะ
เพลง แนวแนวแบบแนวแนวร็อกใช่ไหม
เออแนวออกล็อกๆใช่บางทีมันก็พูดเลยนะตัวละคร Let's rock it baby จำได้ไหมเออประมาณเนี้ยเออเออ
เออ โอ้โห มันมันนะพูดง่ายๆอ่า
เออเออ
จอยไม่ดิฟนะตอนนั้น
ไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีตอนนั้นยัง
แปลกนะเออเออเออ
ไอ้ดิฟนี่มันมาตอนหลังๆแล้วยุคเพหลังๆแล้วเออตอนนี้ยังไม่มีอย่างนั้นเท่าไหร่
เออใช่ใช่อืมอืมอืม อืมแล้วหลังจากนั้นพอ เพย์สองมาจำหน่ายเนี่ย ในบ้านเราเนี่ย พี่แมนเริ่มเข้าสาย dark หรือว่าคุณก้องเข้าสาย dark ไหม
เข้าเข้าเ
เข้า
ก็ไม่นานก็น้องเพราะว่าแผ่น
พราะว่าเพราะว่าเรามีเครื่องหนึ่งที่ซื้อแพ็คเล่นให้เขา
อืมอืม
ผมเข้าที่หลัง
เออเออเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันไงว่าแผ่นแท้ราคาสูงเนี่ยเนี่ยกว่าผมจะซื้อแผ่นนี้ได้นี่คือต้องอยากเล่นจริงๆนะ
เออ อืม เออ
ไม่ใช่ว่าแค่อยากลองอะไรนะเพราะเราเล่นภาคหนึ่งมาแล้วไงพอภาคสองจะออกเห็นข่าวมาก็เตรียมเงินซื้อแล้วอย่างเงี้ยเออ
อ่าเราอยากจะตาม
และและราคาปัจจุบันเท่าไหร่ครับตอนนี้
อ่า
แผ่นนี้ก็น่าจะเป็นพันๆแล้วนะแผ่นแท้อยู่ที่สภาพเออเพราะว่าเขาก็หากันไงเวลามันมีรีเมคไง
ใส่ซองไหมครับใส่ซองไหม
อืม
ใส่ซองไหม
ไม่มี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 
อืมอืมนี่ไง
ใส่เบ้ใส่ซองไหมเคลือบใส่ถุงถุง
ไม่
ลองพลาสติก
ซองเนี้ย
เออเออเออ
ใส่ไหม
ไม่สายไม่สายพี่แมนไม่สายอืม
ไม่ใส่เออผมก็ไม่ค่อยใส่เท่าไหร่ผมก็เก็บอย่างนี้แหละแต่ว่าเก็บในที่ดีหน่อยมันก็สภาพยังพอดูได้เออ
อืม
ถ้าเราโดนแดดประจำอ่ะแผ่นจะเหลือง
ใช่แต่นี่ผมเก็บไว้ไม่ค่อยโดนแดดอืม
ห้องผมมืดปิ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 ด
มืดใช่ไหมเออเออเออ
แต่ตอนนั้นที่ยุคแผ่นก๊อปมานี่ก็คือ
อืม
ทุกร้านต้องมีจำหน่ายเหรอหรือว่าไงผมไม่รู้ว่าสภาพตลาดกรุงเทพยังไง
อ๋อ
ตอนนั้น
มีแทบทุกร้านครับแผ่นก๊อปตอนนี้แผ่นแผ่นก๊อปนิยมแล้วนะทุกร้านต้องมี
เขาขายกันยังไงผมเขาขายกันยังไงตอนนั้น
ก็ขายปกติเหมือนเหมือนแฟนแท้อย่างทุกวันเนี้ย
เกลือปกติแหละเหมือน เออ
ก็คือจะ
มีกล่องนี้ให้เลย อืม
อ๋อไม่คือคือไม่ใช่เป็นซอง
ไม่ไม่
ซองนั้นมาหลังๆแต่แรกๆมีกล่องให้เลยพร้อมเลยเออ
แรกๆเป็นกล่องแบบนี้เลย
เป็นกล่องแบบนี้เลยเหมือนกับเพหนึ่ง
ใช่
ใช่
ใช่เหมือนเพย์หนึ่งเลยมีกล่องให้อย่างนี้เลยเออ
เออ โอ้แต่ของผมต่างจังหวัดอะเหมือนกับเซฟคอร์สมั้ง
สวยเลย เออเออ เออเป็นซองนะเออเออ
เป็นซอง
ของผมก็ซื้อซอง
เออเป็นซอง
เออเออ
ยุคนั้น
เออ
ซองมาหลังๆแล้วแต่แต่แรกๆจะมาพร้อมกล่องนี้เลยที่ผม
ซองซองมันยุคหลังๆนะ
พร้อมกล่องเลย
ซื้อใช่ผมจำได้เออเออ
แล้วก็ขายร้านก็ขายคู่กับแผ่นแท้
ใช่
ส่วนใหญ่เขา
คือ
ส่วนใหญ่
ขายแผ่นแผ่นก๊อปกันร้านที่ขายของแท้มีไม่กี่ร้านเพราะว่า
ก๊อป อืมอืม
มีน้อยมากมีน้อยมาก
ร้านที่เขาอยู่ได้คือขายของก๊อป
ใช่
ก๊อปหมดทั้ง
ทั้งนั้นแหละก๊อป
มี
สะพานเหล็ก
อืมอืม
มีแท้มีก๊อป
ก๊อปหมด
เออ
มีหมดอะ
อืมอืม
เออแต่ตอนยุคเพย์สองนั้น
จะมีจะมีแค่ชุดแรกๆที่มันยังแปลงไม่ได้
เขา
เออแค่แรกๆเลยเออเออ
อันนั้นเขาขายของแท้
อ่าอ่าเออแต่พี่แมนเนี่ยไปซื้อ
ใช่
Silent Hill นี้ได้ไงผมก็ว่า Silent Hill เนี่ยมันก็น่าจะมายุคที่ก๊อปมันเริ่ม
ใช่
ตอน
เริ่ม
ใช่
นั้นคือเราก็อยากใจหนึ่งอยากเก็บแท้ด้วยเพราะเราชอบไงเราเล่นภาคหนึ่งมาก่อนไงแล้วเราเล่นแล้วรู้สึกเฮ้ยชอบเราก็เลยตั้งเพราะนั้นได้ข่าวมันจะออกไง
มาแล้วนะ อ่า
ก็เลยตั้งใจว่าเฮ้ยไหนๆเรารู้ว่าเดี๋ยวก็คงมีก๊อปได้เราก็ซื้อแท้ก่อนเพราะเราอยากจะเก็บด้วยไงเนี่ยถึงเก็บมาถึงปัจจุบันเลยไหมแผ่นแท้เออ
อืม อืม เออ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 
แล้วที่สำคัญคืออันเนี้ยมันเป็นแผ่นโซนญี่ปุ่น แต่อันเนี้ยเลือกภาษาอังกฤษได้นี่ไงมันดีตรงนี้ไง
อืม อ๋อเออ
โซนญี่ปุ่นแต่ไม่ได้ว่าญี่ปุ่นอย่างเดียวเปลี่ยนเป็นอังกฤษได้ผมก็เลยเฮ้ยโอเคอย่างเงี้ยอืม
เรียนภาษาได้ อืม เออ เออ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 อืม
แล้วเออที่จะพูดไม่ได้อีกเกมหนึ่งซึ่งเป็นเกมที่ผมเล่นซีรีส์ที่ผมเล่นก็คือ Biohazard หรือ Resident Evil ไง
อืม
ซึ่ง เราพูดกันมาคลิปก่อนใช่ไหมว่าภาค Code Veronica ตอนออกมาใหม่ๆคุณจะเล่นคุณต้องมี
อ่าที่จะ
Dreamcast
ใช่
ใครจะมาเล่นบน Play สองตอนแรกมันก็เหมือนมีข่าวว่าเฮ้ย Exclusive ไม่ลงเครื่องอื่นแต่ในที่สุดนะ
ลง
ลง
มันก็มาลง
ในสอง
Play สองไง Resident Evil Code Veronica แล้วก็เติม
ใช่
X อีกตัว
อ่าให้มันต่าง
ไอ้มันต่างเลย
ก็คือพรีเมียม
แต่จริงเฮ้ยแต่ว่ามันก็กว่าจะมาได้เล่นบน Play สองก็รอเป็นปีๆนะปีกว่านะเออกว่าจะได้เล่นเออ
อ่าก็เรียกว่า ระยะเวลา
อย่างน้อยคนซื้อ Dreamcast ไปก็ไม่ได้เสียเปล่าก็ได้เล่นก่อนคนอื่นนานเออ
อ่าอ่า
ถ้าเดี๋ยวเพย์สองมาขายบ้านผมก็ได้เพย์สองผมเยอะ
อืม
เพย์สองเพย์สาม
เออ
อืม อ๋อ
อ่าเยอะ
แล้วที่สำคัญก็คือ Resident Evil สี่ เกมแห่งยุคที่คนกล่าวถึงมากพวกเราก็
เกมคิวไง
คงรู้กันใช่ไง คุณรู้ไหมว่า
เพย์สี่ก็มี
เออ
GameCube อ่ะออกต้นปีสองพันห้าไง แล้วตอนนั้นหลายคนออกมา
อ่า
confirm นะเฮ้ย no ไม่มีทางลงคอนโซลอื่น
ผ่านไปปีเดียวเห็นไหม
แสดงว่า
แม่
ก็ลง
เกมคิวไง
งไม่ ไม่ทันข้ามปีเลยแค่ปลายปีเองอะต้นปีกับปลายปีเองอะลงบนเพย์สองเรียบร้อย
ทุกคนได้เล่นแผ่นก๊อปกันสมใจอยาก
เออ
เออแม่งตอนนั้นต้องซื้อแผ่นแท้เกมคิว
คิดดูเดี๋ยวว่าเขาคนสร้างอะไรมา confirm แล้วเฮ้ย exclusive ไม่มีลงเครื่องอื่นแน่นอนหลังจากลงให้ GameCube นะเออเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะทำไปถึง
เออ
GameCube เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกทีดีไหมเออเออจะได้เห็นกันชัดๆเออ
GameCube collab Panasonic ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ใช่มี
เออ
ใช่
มี
ผมอยากได้รุ่นนั้นอะ
เออเออเออ
ผมเคยมีอยู่
เคยมีเหรอเออ
มีป่ะ
ตัวสีเทานะใช่ไหม
เออ
ขายแดกเรียบร้อย
มิลเลนเนียมมิลเลนเนียม
ขายแดด
มิลเลนเนียม อืม
เดี๋ยวรอบนี้ไปญี่ปุ่นกันเดี๋ยวผมไปซื้อ
อืม
อืม ใช่ใช่โอ้ก็เป็นตัวเครื่องที่พูดได้ทั้งวันเลยนะผมว่า
เออเออใช่เออผมถามคุณขันนิดนึง
เกมมันใช่
Resident Evil สี่เนี่ยคุณขันได้เล่นครั้งแรกบนเครื่องไหน
คิ้ว
คิวนะไม่ใช่ Play สองนะ
ไม่ไม่
ซึ่งหลายคนเขาไม่ได้ซื้อคิวเขาก็ต้องเล่นบน
ก็ไม่
Play สอง
ผมจะโดนหลอกทุกทุกเจนนะฮะ
อ่า
อ่านินจาไกเดนภาคแรกก็ Xbox บอก
เออ
อ่า Exclusive
เฮ้ยเหมือนผมเลยผมก็เล่น Resident
Xbox เหมือนกัน Xbox เหมือนกัน Xbox เหมือนกัน
พอมา Dreamcast มาบอกเวโรนิก้าเฮ้ย Exclusive ก็ต้องมาแล้ว Dreamcast
เออ นี่ไงก็ต้องเล่นบน Dreamcast ไงเออนี่เหมือนกันผมก็เล่นบน GameCube ก่อน Resident Evil สี่
เออ เออ
แล้วโอ้โหไอ้ภาคที่มันมาลงบน Play สองอ่ะ Resident Evil สี่อ่ะ
เออ
มันไม่เหมือนกันด้วยนะมันมี Separate Way ไง
อืม อ่า
ว่าไอ้เนื้อเรื่องเอดา
อ๋อมันมีพิเศษให้มึงมา
มาให้ด้วย ซึ่งอันนั้นอ่ะ GameCube ไม่มีด้วยไงเพราะฉะนั้น
อ๋ออ่า
คนที่เล่นบน GameCube ยังไงในที่สุดนะจะแท้หรือจะก๊อปคุณก็ต้องมาเล่นบน Play สองด้วยเออ
เพราะตอนนั้นรู้สึกว่า GameCube อ่ะ
เออ
ภาษีมาดีนะกับตระกูลซีรีส์
อืม
Resident Evil
Resident Evil ไงเพราะว่าก่อน
เพราะว่ามีตัว Zero ตามมาอีกนะ
Zero กับหนึ่งรีเมคไงที่มาก่อนภาคสี่ไง
เออ เออ เราก็เลยแบบเฮ้ยเฮ้ยหรือว่ามันจะ
เออ ใช่ อืม
สร้างความ exclusive ให้กับคิววะใช่ไหมอ่า
เออเออใช่ใช่เดี๋ยวถึงถึง
อืม
episode ของ GameCube เดี๋ยวเรามาพูดเรื่องนี้กันอีกทีหนึ่งพร้อมกับโชว์ของให้ดูเออ
เฮ้ยรู้สึกว่าผมก็โดนค่ายนี้หลอกบ่อยนะ
เหรอเออเจ็บ ใจ
Rockman เอ็กซ์ สี่ เมื่อก่อนมัน
เออ
อันนี้เกมอะไรพี่
มันให้เซกาลงก่อนนะถ้าผมจำไม่ผิด
อืมอืม
ใช่
ใช่ไหมเออ
อืมอืมอืม
แล้วก็ค่อยมาลงเครื่องเพลย์
เออ
เหมือนกันยืนยันตอนแรกแหละเฮ้ย Exclusive แต่ในที่สุดพอเวลาผ่านไปมันก็ <laughs> อย่างที่เราเห็นกันเออ
อ่า เออดูประวัติแหม
เออ
เออเออวันที่พี่ไปบ้านผมส่งผมผมผมน่ะผมจะว่าจะพาไปดูห้องเกมซะหน่อย
อืม เออ
อ่าอ่า
นั้นนั้นพี่รีบ
เออ
อืม
ไปดูห้องเกมผมอะว้าวอะเกมแรๆเยอะ
อืมอืม ซึ่งถ้าใครอยากจะเก็บอย่าง Silent Hill น่ะผมก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยไหนๆเก็บแผ่นแท้แล้วนะไอ้ภาคบน
อืม
Play สองนะถ้าเก็บให้ครบเลยก็ work นะ
พี่ต้องเก็บไปใช้อเมริกาด้วย
ภาคเอ่อภาคก็คือ
ยูเค
Silent Hill สาม
อเมริกา
Silent Hill สี่ The Room เนี่ย
อืม
เออเนี่ยก็น่าเก็บหมดแล้ว Silent Hill ภาค Origin น่ะซึ่งมันลงบน พี เอส พี ก่อน
อืม
แล้วค่อยมาลงบน Play สองแต่คือเกมเดียวกันอันนั้นก็น่าเก็บเนี่ยซีรีส์
ใช่
Silent Hill ของที่ลงบน Play สองก็น่าเก็บเหมือนกันเออ
อ่า
เดี๋ยวไปญี่ปุ่นอะไปเก็บให้หมด
ไปเก็บทั้งหมด <laughs> โอเคเหนื่อยเลยใช้เงินเยอะด้วย
ไม่ไม่เยอะหรอกแค่บัตรรูดเอง
บัตรรูดเองนะ
บัตรรูดแล้วก็แล้วก็กลับมาใช้หนี้อืมอืม
แล้วเป็นหนี้เป็นจะใช้หนี้เออเอามาใช้
ลืมลืมลืม
นี่นี่จอยเออ
จอยจอยเออจอย controller
ดูว่าช็อคสอง
ผมมีใสใสขาวใสน้ำเงิน
อืม อืมอืม อ่าใช่แต่ตัว original แน่นอนต้องสีดำแบบนี้เออ
ใช่ต้องสีดำ
อ่าต้องสีดำ
เออ
ใช่
สั่นต้องสั่น
สั่นยิกยิกยิกเลยอะ
เออสั่น DualShock DualShock สองเออซึ่งรูปร่างก็จะคลับคล้ายคลับคากับเพย์หนึ่งรุ่นที่เป็นมีอนาล็อกแล้วเออ
อ่า แต่รู้สึกว่ามันต้องใหญ่กว่านะความรู้สึกใหญ่กว่าไหมคุณก้องจะใหญ่กว่าเพย์หนึ่งนะรู้สึกหรือว่าเท่าเท่ากัน
ผม ผม เออผมรู้สึกว่าไม่ค่อยต่างเรื่องความใหญ่นะเออเออ
ไม่ค่อยต่าง เออ
เพราะมันมีตรงนี้ไง
อืมอืมเพราะเพย์หนึ่งหลังๆมีอนาล็อกด้วยเหมือนกันไงเออ
จมูกหมา
อืม
จมูกมา <laughs> เรียกจมูกมาอืม
เออเออ
เห็นคุณก้องบอกว่าจอยเพย์สองคุณก้องเริ่มมีปัญหาแล้วใช่ไหม
กดไม่ค่อยติด
กดไม่ค่อยติดอ่า
อืม
ก็ต้องซ่อมหรือว่าซื้อใหม่
ซื้อใหม่ดีกว่า
<laughs> ซื้อใหม่เออ
อ่าผมขายต่อนะผมมีเป็นผมมีน้ำเงินใสน้ำเงินฟ้ามือหนึ่ง
เออ เออ เออเออ อืมซึ่ง มันมีออกมาหลายสีมากเก็บให้ได้
หลายสีอ่ะหลายสีอ่ะ
หลายๆสีหรือครบทุกสีก็สวยนะเออ
อืม
สีน้ำเงินสีดำสีแดงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่นับไอ้ที่แม่งเป็นออกมาพร้อมๆกับ limited ของเกมไหนอีกนะโดยเฉพาะ
ใช่
อ่า
อีกเออเพราะฉะนั้นผมถ้าจะเก็บคงใช้เงินกันอีกเยอะนะ
ใช่ใช่
<laughs> รูดบัตรไปก่อนใช่ไหม
รูปแบบไปก่อนแล้วแล้วก็กลับมาเคลียร์ที่หลัง
เออ
โอ้ ผมว่า จับถนัดมือคุณอัพว่า
อืมอืมอืม
เก็บทุกภาคทุกเวอร์ชั่นทุกโซน
นะอืม
ทุกโอ้โหอย่างนั้น
เออผมชอบ
ถ้าถ้าพี่ชอบจริงก็เก็บ
ใช้เงินมากอืม อืมอืม
น้ำหนักได้เหมาะมือไม่เล็กไม่ใหญ่
อืม อืมอืม
แล้วมันมีจอยเพย์สอง
ไม่บิ๊กด้วย
อืม
ของแบรนด์อื่นนะพี่รู้ป่ะ
อืมอืม
แอสกี้
อ่าเดี๋ยวดูอ่า
โฮลิ
อ่าพวก third party อืม
อืมอืม
มันจะมี แบบปุ่มปรับปรับคน
อ่าผมลืม option เสริม
อืม
ของเนี่ยนอกจากกันคอน Time Crisis มันยังมีไอ้ตัวนั้นด้วยนะ
เออ
EyeToy
ไอทอยใช่ไหม
อ๋อกล้องไง
เออ
เกมที่ใช้กล้อง
กล้อง
เออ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 แต่ตอนนั้นผมผมไม่มีนะ
กล้องอ่า
<laughs> ผมไม่มีเออ
อ่าตอนนั้นผมก็ทึ่งนะเพราะมันมีพอร์ตยู
เออเออ
เอส บี ด้านหน้า
ข้างหลังไงข้างหลังข้างหลัง
ใช่ใช่
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้าแหม
ด้านหน้าก็มีมีมีด้านหน้าตรงนี้อ่า
พอร์ตยู
อ๋อ
เอส บี
ยู เอส บีเออ
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่า อืม
แล้วเสียบอะไรอ่ะพี่
เสียบพวก
กล้อง
กล้องคีย์บอร์ดบางเกมอ่าที่ใช้อืม
คีย์บอร์ดอืม
แล้วผมไม่เห็นคีย์บอร์ดที่ญี่ปุ่นกันก็แพงอยู่นะเพย์สอง
อืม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 
เป็นหมื่นเยนอยู่
อืม ผมจำได้แม่นอย่างเดียวตอนที่ผมเล่น Copy แรกๆเลยของ Play สองอ่ะมันจะมีอุปกรณ์ที่ต้องใส่ตรง ยู เอส บี ตรงนี้ด้วย
ใช่ต้องต้องใส่
<laughs> ต้องใส่ด้วย
นั่นคือตัวก๊อปใช่ไหม
ใช่เพื่อจะเล่นคอปผมถึงบอกยุ่งยากตอนแรกผมก็เลยเอ้ยเน้นเล่นแพ้ไปก่อนไงเออเออเออ
ผมก็ไม่รู้นะว่า ด้วยความที่มันมีหลายโมเดลหรือเปล่า
เล่นแทงง่ายกว่า
เออเออ
ไอ้โมเดลนี้จะต้องแปลงแบบนั้นแปลงแบบนี้
อืม ยุ่งใช่มันมันหลากหลายมากเลยจนจำไม่ได้ไงเออว่ามันยังไงบ้าง
ใช่ไหมเออ
จริงๆเล่นแทงง่ายกว่า
อืม
อืม
จบนะเพราะว่าเราซื้อมาแพงๆมันก็เห็นคุณค่าไงถูกไหม
อ่า
ของแท้เออ
เออมันดูดีกว่า
อ่ารู้ว่าทุกคนถ้ามาสายก๊อปอ่ะเป็นไง
อืม
เล่นทิ้งเล่นขว้าง
เล่นทิ้งเล่นขว้างจริงครับถามเลยเหอะ
ใช่
เออ
มีตั้งเยอะแล้วคุณจบกี่เกมใช่จบสักกี่เกมอืม
กี่เกม เออ
สมัยนั้นนะไปสะพานเหล็กนะ
ใช่
ไปทุกอาทิตย์ต้องต้องซื้อแผ่นกลับมา
อืมเฮ้ย ต้องซื้อ
แต่ถามว่าเล่น
ไม่
เล่นกอล์ฟ
หรือไม่
เล่นไหมอีกเรื่อง
ไม่เล่นเออ
เออเออเออ ซื้อไว้ก่อนเออ
เออ
อืม
ไม่งั้นกลับบ้านมือเปล่าเฮ้ยแม่งแบบนอนไม่หลับใช่ไหม
ใช่ ใช่
เนี่ยคลิปหน้าลองใครเล่นแคปบาริคูดจบอ่ะนั่นแหละนั่น
เออ
นี
แหละเก่ง
สุดยอดเนี่ย่เออ
เล่นจบโดยไม่ต้องเคลี้ยงจอยนะ
อืม ซึ่งพอหลังจากเนี่ยที่ผมบอกว่าออกมาปีสองพันเนี่ยสี่มีนาสองพันเนี่ย หลายปีนะกว่าจะตัว Slim ออกถ้าตัว Slim เช็คมาล่าสุดออกปลายปีสองพันสี่ ซึ่งก็หลังหลายปี
โอ้ก็ประมาณสี่สี่ปีนะประมาณสี่ปี
สี่ปีกว่าอืมอืม
อืม
รุ่นนี้มันดีกว่า
เขาอยู่ในตลาดถึงสิบปีไหม
โอ้โหคนเล่นนานนะตอนเพย์สามออกอ่ะ
คือ เพสามออกไอ้นี่ยังยังมีอยู่เลย
ยังเล่นอยู่เลยยังเล่นยังขายเกมกันเยอะอยู่เลย
เกมเกมเกมยังออกอยู่เลยอะ
ใช่ออกเยอะมากครับอืม
เอามา ไปเมกาพลาซ่า
อืม
ยังมีขายอยู่เลย
ใช่คุณขันก็บอกว่าคุณขันไปไปได้เครื่องมาแล้วนี่ใช่ไหม
ยังมีขาย อ่าอ่าใช่อืมผมเห็นยังมีคน
อ่า
เท่าไหร่พี่
ไปซื้อ
เท่าไหร่พี่
อืมอืม
เออ
เป็น
ผมซื้อซากซื้อซาก
เออซื้อซากมาเออ
ซื้อซากเออซื้อซากอืม
ใช่เครื่องรุ่นนี้ดีฮะเล่น
ผมคิดว่าดีกว่ารุ่นเนี้ย
เออ
ใช่พกพาง่าย
พาง่าย
ความร้อน
ดูหลัง
แต่อันนี้มันจะได้ความคลาสสิก
อ๋อนี่ไงใส่เหมือนกันสายเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน
อืมอืม เออ
ช่อง power เหมือนกัน
เพียงแต่ว่าพอร์ตแลนรุ่นแรกยังไม่มีถูกไหมพอร์ตแลนถ้าจะมีต้อง
ตัว
มันดู
มีอุปกรณ์เสริมเออ
เสริม
ตัวนี้มันดูหรู
อืม
เบาเนี่ย ดี วี ดี ดี วีดี
อืมเออใช่
ดี วี ดีได้
อืมใช่จุดเด่นนะจุดเด่น
อืมใช่ใช่
นะวันนี้
โอเค
ก็มาทักทาย
อืม
เกี่ยวกับ เพย์ สอง นะ
ใช่ครับอ่าเราเรียง
กันประมาณนี้เพราะว่าเดี๋ยวก็คงจะจัดเต็มอีกนิดนึงนะเออ
ใช่เรียงตามไทม์ไลน์ อีกทีอีกนิดนึงเพราะจะมีภาพที่ต่อจอจริงๆแล้วก็ลองเล่นให้ดูเออ
ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันยังมีเกมอีกหลายๆเกมที่
เดี๋ยว
เออ
ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเล่นบนตัวเครื่อง
อืม
เพย์ สอง นะ
เดี๋ยวผมจะเอามา
ใช่
เออ
แชร์ด้วย
ได้
เออ
รอบหน้า
ได้ได้เออเออ
เออ
คลิปหน้าผมเอามา
เออ
ใช่หรือว่า
แชร์
อืมอืม
อุปกรณ์เสริม
ใช่ครับใช่
อีกหลายๆตัวที่เราเองอาจจะไม่รู้
อืมใช่ครับใช่
นะครับอย่างเช่นล่าสุดที่มากันวันนั้นผมเชื่อว่าทุกคนไม่รู้พี่แมนเจออะไรที่ร้านพี่หล่อ
อ๋อไอ้เครื่อง Famicom ขาวแดงอ่ะพี่รอมีตัวที่คล้ายๆ
เนาะ
power bank อะมาต่อด้านข้างแล้วก็ตรงนั้นมีเสาอากาศขึ้นไปด้วยแล้วก็มีไฟเดี๋ยววันนั้นเดี๋ยวมาเจอกันดูอีกทีผมว่าคุณขันเห็นแล้วงงอ่ะ
มี มีเสาอากาศ
เออ
ส่งสัญญาณภาพไร้สาย
ฮะเออ
ในยุคในยุคนั้น
ในยุคแปดศูนย์อะคิดดูเออ
ไม่ต้องใช้ Wi-Fi
ที่แบบว่า มันเจ๊งอะไร
รอบหน้าผมจะเอาเกมปาจิ
คิดได้ไงวะ
มาเว้ย
งโกะมาปาจิง
แล้ว
เออ
โกะ
เออเออ
แบบว่า
ของเคนชิโร่
เออ เออเออ
เออเนี่ยอ่าพอดีวันนี้
อ่าขายให้แขกไปแล้วก็แบบไม่ได้คิดอะไรมาก
ร้านพี่หล่อปิด
เออ
แล้วหลังจากนั้น
การปิดเออเออ
ปิดก็เลยก็ต้องเปลี่ยน
มาแบบ ขนาด
หาไม่
แผนมาเป็น
ผมไป
ได้แล้ว
เออเออ
แบบนี้
ผมไป search หาในในวิกิพีเดียเลยว่า
ใครมีทีวีพกพาบ้างก็ขนมาด้วยนะเดี๋ยวไปบ้านบ้านพี่อัพกัน
อ่าในหนังสืออะ
นะโอเคสำหรับวันนี้นะก็ทักทายกันประมาณนี้แล้วเดี๋ยว
อืมโอเค อ่ะ อืม
ครับ
พบกันใหม่ในชีวิตเกมเมอร์
เออ
อี พี ต่อไปก็ยังคง เพย์ สอง อยู่ก่อน
เทสองก่อน
นะ
อ่าอ่าอ่าใช่อาจจะเก็บต่อก่อนเพราะเราเรียงตามไทำได้แล้วเราบอกแล้วว่าเราจะพยายามไม่
อ่าอ่า อ่า
ความทรง
ข้ามเออ
อ่าใช่ใช่
จำทั้งสุขและเศร้ามี
อ่ะโอเคครับผมสวัสดี
โอเคครับ
ปะปน
ครับสวัสดี
ครับสวัสดี
ดีครับ
ครับครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นสิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอนี่แหละคือ
ผม